สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์ วันนี้มานำเสนอ เรื่องเครื่องเตือนภัยคนตกน้ำค่ะ ในปัจจุบันมีปัญหาการตกน้ำและจมน้ำเป็นจำนวนมาก เพราะในแต่ละปีมีเด็กและผู้ใหญ่ที่ว่ายน้ำไม่เป็น ตกน้ำและเสียชีวิต การที่บ้านอยู่ริมแม่น้ำหรือไปเที่ยวเล่นตามสถานที่ต่างๆ ที่มีแม่น้ำก่อให้เกิดเหตุการณ์จมน้ำหรือตกน้ำ และในบางครั้งไม่มีใครทราบว่ามีคนกำลังจมน้ำ จะทราบอีกทีก็ต่อเมื่อคนคนนั้นไม่ได้กลับบ้านหรือหายตัวไป พวกเราเลยคิดค้นเครื่องเตือนภัยคนตกน้ำนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นสัญญาณเตือนภัยให้ผู้คนรอบข้าง หรือกู้ภัยได้รับรู้ มารู้จักกับตัวเครื่องกันเลยค่ะ เครื่องตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องเตือนภัยคนตกน้ำค่ะ ปุ่มแรกนะคะเป็นปุ่มเปิดปิด ปุ่มที่ 2 เป็น GPS ปุ่มที่ 3 เป็นไซเรน ตัวสีแดงก็จะเป็นไซเรนค่ะ แถบตรงนี้นะคะจะเป็นแถบบอกปริมาณแบตเตอรี่ในขณะนี้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นทางด้านหลังค่ะ ช่องแรกนะคะจะเป็นช่องชาร์จไฟค่ะ สามารถชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่หรือไฟบ้านค่ะ 2 ช่องถัดมาเป็น GPS 2 ช่องถัดมานะคะ จะเป็นการขยายไซเรนค่ะ สามารถต่อไซเรนออกไปวางตามสถานที่ต่างๆ ได้หลายตัวค่ะ ตัวนี้ก็เช่นกันค่ะ ปุ่มสีขาวนะคะ ก็จะเป็นการขยายเสียงของไซเรนให้มีเสียงที่ดังขึ้นค่ะ และตัวเสานะคะจะเป็นเสาอากาศค่ะ ต่อมาจะมารู้จักกับอุปกรณ์ทางฝั่งนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น GPS ติดตามตัวค่ะ ตัวสีขาวจะเป็นเซ็นเซอร์น้ำค่ะ โทรศัพท์จะเป็นโทรศัพท์ที่เราใช้ในการทดลองค่ะ ไซเรนจะเป็นไซเรนที่ต่อออกมาจากตัวเครื่องเตือนภัยคนตกน้ำค่ะ GPS ก็เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการสาธิตการทำงานของเครื่องเตือนภัยคนตกน้ำค่ะ เราจะต้องพกเซ็นเซอร์น้ำและ GPS ติดตามตัวเอาไว้กับตัวนะคะ นี่จะเป็นเหตุการณ์จำลองเวลามีคนตกน้ำหรือว่าจมน้ำนะคะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เมื่อมีคนกำลังตกน้ำหรือว่าจมน้ำนะคะ เซ็นเซอร์ของเราก็จะโดนกับน้ำค่ะ จะทำให้เครื่องส่งสัญญาณไซเรนดังขึ้น เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าตอนนี้มีคนกำลังตกน้ำค่ะ เมื่อเครื่องส่งสัญญาณไซเรนดังขึ้น จะมีการโทรเข้ามาผ่านทางโทรศัพท์มือถือที่เราได้ตั้งค่าเอาไว้ เพื่อเป็นอีกหนึ่งสัญญาณ ในการแจ้งเตือนว่าตอนนี้มีคนกำลังตกน้ำค่ะ ถ้าเราอยากทราบว่าคนคนนั้นตกน้ำหรือจมน้ำอยู่บริเวณใด เราสามารถโทรไปหา GPS ตัวที่เขาพกติดตัวเอาไว้ หลังจากนั้น GPS จะทำการส่ง SMS ที่สามารถดูได้ผ่านทาง Google Map ว่าตอนนี้คนคนนั้นกำลังตกน้ำอยู่บริเวณใดค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ